เข้ามากไม่ได้เดี๋ยวหนามตำหน้า ทาดา จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะทุกคน Queen O Queen of Fruit มาแล้วนะคะ Queen O ได้นัดพ่อค้าที่ทำลงอยู่ที่ชุมพรนะคะ มาที่สวนเพื่อที่จะดูว่าสวนเราจะเริ่มตัดได้เมื่อไหร่ และรวมถึงมาประเมินราคาด้วยค่ะว่าช่วงนี้ราคาอะไร แล้วจะเลือกแบบไหนเป็นลูกเบอร์หัวเบอร์หาง หรือเป็นเบอร์รวม A B C ตกไซส์คือทำการตกลงกันวันนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะตกลงราคาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะคะ ว่าบรรยากาศโดยรวมแล้วก็พ่อค้าเขาจะว่ายังไงตามมาเลยค่ะ ลุงมองว่าอันนี้มันสัก
น่าจะอีกสัก ปีนู้นเลยเหรอ20 วันนะ
ก็คืออยู่ภายในกรกฎาใช่ไหม
นั่นได้
แต่ว่ามันมีไล่ลุ้นนะ
เดือน
มันจะ ร่วงแล้วก็นั่นมาแต่ว่าถ้าว่าได้กรกฎาสักลุ้นหนึ่งนี่น่าจะดี
น่าจะโอเคว่า
ค่ะ
พอสิงห้ามันจะเยอะ
แต่วันนี้ได้อาจจะไม่มานะ
ไม่
แต่ในนู้ว่าโอเค
รุ่นนี้แหละได้ไปน้อยกว่าทุกรุ่น
ค่ะ เนี่ยพอเงยขึ้นไปปนีลุงนุ้ย <laughs> แหล่เราช่วย
โอ้มาครั้งนี้ตกใจ ดูด้วยขึ้น
เอาตอนเดียวเอานะไปตัดเลยนะ
ถ้าแม่เลย
ถามไอ้ก้อนราคาได้บอกแกก่อน เบอร์เดียวม้วนเดียว ไปเลยดูก่อน
ถ้าเป็นแลตรงนู้นก่อนแล้วถึงเพื่อว่าดัดได้มาถึงว่าเราดูราคาอะไรกันอีกทีก่อน
ไป ครับเป็นครับ
ค่ะ ยายเดี๋ยวไปแลแปลงนู้น
ไปเลยข้างในไปต่างนู้นเลย ขับรถไปไหนอ่ะ วิ่งจะเล่งขึ้นจะเล่ง
เข้าไปเพื่อว่าเขาตัดได้เลย
แม่นตัดเลย
ลุงนุ้ยเดี๋ยวเอารถไปละกันเพื่อตัดได้เลยนะ นี่เนื้อนี่
ยังไม่ได้
นี่ปันนี้กี่เปอร์เซ็นต์นี่ปันนี้เลย
นี่60เต็ม
60เต็ม
60ผมอีกยังถึงข้าวอยู่
ยังไม่ ขึ้น
ดู60%นี่ได้ไม่กี่หน่วยนะ
ค่ะ
10หน่วยได้เปล่าไม่รู้
วันนี้นะ
ตรงนี้นะที่เห็นอยู่เดียวนี่
อ๋อ
เนาะแต่ว่าเดี๋ยวไปเดินไปดูนี่นู้น
ตรงนี้จะเป็นเร็วว่า
ไปเดือน1 2 3แต่กัน
ค่ะ ไปกันยาย แหล่ใกล้ๆปันนี้ลุง
นั่นนะ
แหล่เห็นเลยนะแหล่แก้ว
มันน้ำน้องน้ำมันจะ เมื่อน้ำมันจะทางออก
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าไม่แก่น้ำมันเมื่อน้ำมันตรงนะ
ค่ะ
น้ำจะตรง
ทางออกหมายความว่าทาง
เนี่ย
บิดออกใช่ไหม
ก็มันบิดออกมันเริ่มบิดออก
อ๋อถ้ามันน้ำตาลแล้วกันนะ ทีแรกแล่กันว่าเพื่อเรียนเล็กกันเนี่ยแย่แบบเพื่อน แต่กันเรียนนี่นั่งเรียนเล็กค่ะ
นี่ก็จะ มันจี เวลาจี้ต้องบอกว่าอย่าจี้หลู นี่พอจี้มันจะเป็นทางของไอ้ย่านี่
อ๋อ
คือก็เป็นน้อยส่วนน้อย พอเมื่อเราชี้ทั่วชี้จี้ไปที่หลูเนี่ยมันจะเป็นแผล
อ๋อ หญ้ามันไหม้อะ
นั่น แต่บางทีก็มาเป็นเรื่อยแต่น้อยน้อยน้อย น้อยน้อย
ลุงนุ้ยว่าประมาณต้นเดือนวะ เฮ็ดแดะ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้เสร็จก่อน
ไอ้ทีนี้เซ็ตโอนพันนะ
ค่ะ
เอาหน้านั้นน่ะราคานั้นน่ะทีเดียวหนอจะกำ
สัก 132 ได้ไหมสัก2 บาทใช่ไหมเนี่ยลุง
ได้พีเนี่ยแต่ว่า
น้องนุ้ยอย่าพูดแบบนั้นเลยได้ทีเดียว
เราบอกเอา 2 บาทจาก2 บาทจากที่เอาแล้ว
เอา 2 บาทแล้ว
ได้อยู่ฮิตเดียวนี่
อย่าพูดว่าได้ทีเดี๋ยวขึ้นราคา น้องนุ้ยคนใจดี
ไม่ ก็ผมบอกเลยว่าหน้าแพงเขาซื้อ150เลือ 145วันนี้
กา กา
ไอ้เบอร์4เลือ115
โอ้
ใช่ไหม
ค่ะ
ตกใส่90อ่ะ นี่เบอร์เดียวแต่ผมไอ้หนอจะโน่น
ค่ะ
เบอร์เดือนเราจะโน่น
ก็คือมันที่ซื้อนะ
ค่ะป่านนั้นก็น่าจะบายใจกันนะไม่ต้องขัดเลยมา
มันไม่ต้องว่านี่อะไรนี่อะไร
วันที่1วันที่2กรกฎานี่ไม่รู้ราคามันลงมาน้อยแค่ไหนเราก็ต้องมาว่ากันอีกทีก็แล้วเนาะ
นี่ ไม่ ครับ นั่น
ค่ะได้วันที่1วันที่2เราก็ลงมาอยู่ที่มาอย่างนะ
แต่ได้หลายหลูอยู่แหละแต่ไม่รู้มันจะได้เท่าไหร่
ค่ะ ได้สักตันหนึ่งไหมไม่รู้
แต่ก็เดี๋ยวก็
ก็ว่ากัน
ลองดูเราแหล่หน้าแพงว่ามันอยู่พื้น
ค่ะ ค่ะ
มันต้อง
ได้อันนั้นก็วันนี้ก็ตัดเลยค่ะ
ได้
ซึ่ง
ครับ
หนูก็เลยบอกว่าไม่รู้ เก่งจังเลย อายุเท่าไรน้อง
สิครับ
โอ้ เรียนรู้แต่เด็ก <laughs> เข้ามากไม่ได้เดี๋ยวหนามตำหน้า แต่ถ้าตัดสิ้นเดือนนี่ก็ตัดได้เหรอ
ได้ครับ เหมือนที่ผ่าเงี้ยสิ้นเดือนแล้วก็ไปอีก10 วัน
อ๋อ
ก็ตัดไปเนี่ยถ้าเนื้อนั้นก็โอ้ตายตายตาย
เออเข้าใจเราไม่เอาเหมือนกันแบบนั้นอ่ะเราไม่ทำ
ครับ
มันก็เสียชื่อชาวสวนเราเหมือนกัน
เสียชื่อเสียโดนจับ
โดนโอ้ช่วงนี้เขานั่นกัน
ตรงเนี้ย
มันแรงไงมันสวมสิทธิ์กันมั่งมันตัดแรงอ่อน
ครับอย่างเมื่อกี้นักฟังก็อ้าวเรียน เวียดนามสวมสิทธิ์กันอีกแล้ว
อ๋อ
มันมีต้นเล็กตรงนู้นต้น
ต้นนี้เยอะมากค่ะอายุทุเรียนประมาณ 7-8 ปีนะคะก็ ค่อนข้างดกเลยทีเดียวแต่ว่าไม่รู้จะตัดได้ไหมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ มีเยอะมาก เร็ว ไม่ค่อยใหญ่ เมื่อกี้ลุงหนุ่ยนะคะคนที่เขามาดูทุเรียนของที่บ้านควีนโออะค่ะก็ดูประเมินไปคร่าวๆแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงราคากันนะคะลุงหนุ่ยบอกว่าจะมีบางส่วนนะคะอาจจะไม่ถึง2เข่งที่สามารถตัดได้เลยในวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวราคาจะเป็นยังไงสรุปที่เท่าไหร่ เราไปดูกันอีกทีนะคะ ก็หลังจากที่เราได้ประเมินราคาแล้วก็ทำการตด <laughs> ทำการเข้าไป โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ประเมินคร่าวๆกันแล้ว แล้วก็ทำการตกลงราคากันไปแล้วนะคะ มันก็มีบางส่วนที่ตัดได้ ซึ่งก็ได้ไม่กี่ลูกอะค่ะ ประมาณ 2 เข่ง ก็เดี๋ยวยังไงต้องรออีกทีนึงประมาณปลายเดือนมิถุนาหรือว่าต้นเดือนกรกฎาค่ะ ก็จะได้เป็นการตัดมีดแรกที่ปริมาณค่อนข้างเยอะอะค่ะ ยังไงถ้ารอบหน้าเราได้ตัดทุเรียนนะคะมันจะเห็นเยอะมากกว่านี้ควีนโอจะพาทุกคนมาดูวิธีการตัด แล้วก็จำนวนทุเรียนในรอบแรกกันก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Queen O Queen of Fruit ไว้ด้วยนะคะ จะได้ดูทุเรียนภูเขาไม่ใช่ภูเขาไฟนะคะ กองภูเขาทุเรียนที่แบบกองสูงเท่าหัวอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นกันอย่างแน่นอน กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ Queen O ขอไปตะดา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  ตัดทุเรียนก่อนค่ะ บ๊ายบาย